ຊີ້ນຄວາຍດຳ ຊີ້ນງົວ ตลาดสดนะอยู่ที่บึงธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์นี่นะ นี่นะอยู่จุดนี้มันจะมีค่ายผักด้วยนี่นะ อ่านี่นะผักกาดนะกิโลหนึ่งสิบสองพันกีบนะ จะมีหลายๆพืชผักเลยนะ เป็นอีกหนึ่งตลาดเนาะที่ใหญ่นะราคาพืชผักก็ถูกคือกันนะ อันนี้ผักสลัดนะ เห็นเป็นติดอยู่นี่นะน่าจะเป็นกิโลหนึ่งห้าพันกีบนะ นี่ตอนเช้าๆนี่ก็จะคึกคืนนะตลาดนี่นะ เออนะ อันนี้ผักสลัดนะเนี่ย กิโลหนึ่งห้าพัน จะมีค่ายยกค่ายย่อยนะอยู่ที่ตลาดนะ นี่ซาลีนะ ซาลีแปดพันมากเล่น นี่มากเล่นห้าพันมีมักเผ็ดนะสามสิบห้าพันกีบ มีมะเขือนะและผักอื่นๆนี่นะ มีไล่เลยนะ อันนี้ผักบงนะงามๆนะ บง อ่าเนี่ย หลายนะพืชผักนะ ถึงว่าตลาดนี่ก็เป็น อีกหนึ่งตลาดเนาะที่ พืชผักชื่อนะตลาดนี่ก็ นี่ผักกาดกาดฮ่องเต้นะกิโลหนึ่งห้าพัน ผักกาดข้าวเนี่ยนะ นี่กะหล่ำปีนะ มีมีมากเล่นกิโล กิโลหนึ่งห้าพันโอ้อันนี้สามพันเนาะ อ่าถึกเลยนะ สามพันกีบอ่า มีมักเพชรเนาะ มักเพชรหกสิบเจ็ดสิบห้า มีสามสิบหกพันนะมีมะเขือมักเลน อันนี้นะสามพันกีบโอ้ถึกเนาะมักเลนนะ นี่กะหล่ำปี กิโลหนึ่งห้าพันกีบ กาดฮ่องเต้เนาะ แซ่บเลยใหม่ๆสดๆนะ กิโลหนึ่งห้าพัน สลัดกับกิโลหนึ่งห้าพันกีบนะ นี่กิโลหนึ่งสิบห้าพันกีบนะดอกผัก บรอกโคลีมากเลน เผ็ดไงนะนี่ กิโลหนึ่งสิบพัน สลัดนะห้าพันนะ มาไล่เนาะอาหาร การกินหรือว่าพืชผักเนี่ยต่างๆนะ ว้าว มีมักมีนะมักมีอ่อน ไปแกงนะแซ่บนะมักมีนะ มักเผ็ดเนี่ย มักเผ็ดดิบนะใหม่ๆเลยเนี่ย มีกิโลสามพันหกสิบพันแปดสิบพันนะ แตกต่างกันไปนะ อืม พืชผัก ใบตองก็มีเนาะไปเฮ็ดหมกเฮ็ดหยังนะ นี่ยอดหวายนะนี่ อ่ายอดหวาย มีเผือกเผือกมีปีเนาะมักปี อันนี้มักปีนะ กิโลหนึ่งแปดพันกีบนะ โอ้นอมีนะตรงนี้ นี่เป็นนอจังหวะนี้เนาะ อ่า มักอึก็มีนะมักอึอ่อนนะ กิโลหนึ่งแปดพัน โอ้นี่ผักกาดนะ ใหม่ๆเลยเนี่ย ผักกาด โอ้นี่มักคอนะมักคอก็มี นี่ไข่มด ไข่มดแดงเนาะ แกงใส่ผักหว่านอันนี้ผักหว่านเนาะ
น้ำร้อนน้ำ อาหารมันร้อนนิดนึงแบบเขาจุ่มแล้วมัน
โอ้นะไข่มดแดง
ร้อนแห้งแล้ว
นี่นะมีหางเพิ่งเลยอันนี้
ร้อนไหลแล้วมันที่ไก่ แมงดาตัวเท่าไหร่
มักคอเนาะไปออม
แมงดาตัวหนึงสิบห้าแบบไข่มันจะเป็นแมงซี
นะ พืชผักนะ ตาซอเลยพืชผักมีบางไร่นะ อันนี้มันไข่แล้วเนี่ย อันนี้ไข่เหี้ยนนะ ไข่เหี้ยนเนี่ย ถึกสนีกิโลได้นะสาวห้ามาเนาะ งามๆเลยนะ นี่ผักบง บงงามๆเลยนะ นี่นะ นี่ผัก อันนี้สิบพันนะ ยังเห็นมีกิโลหนึ่งสามพันก็มีนะมักเล่นนะ อันนี้มะเขือแปดพัน
เอาครัวหกพัน
นะ มีมากนาวมากแตงนะ ละลายเลย เออนะผักนะ สิบพันสิบห้าพัน ก็จะติดราคาแบบนี้เลยนะ บ่ต้องได้ถามนะ สบายผู้มาซื้อเลยนะ นี่นะ ผักงามๆนี่หอมปลอมเนาะ ปลอมกิโลหนึ่งหกพันมาเลยเนาะ สดใหม่ๆผักนะ นี่
เราแหงไม่ขายเอาอ่ะ
ก็มีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาซื้อ ซื้อเป็นจำนวนหลายแล้วนะ
ซื้อจำนวนหลายมาเอา
เออ ซื้อหลายนะนะก็น่าจะมีไปเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะ เออ สลัดงามๆเลยเนี่ย <laughs> ขายดีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ นี่มันก็หลายนะ อันนี้ก็มะเขือนะเนี่ย ตลาดนี่เปิดแต่เช้าเลยนะ บางคนก็มาแต่ เช้าๆเนาะห้าโมงนะสี่โมงห้าโมง นี่นะมีมะเขือมีหยังเนาะ มีหลายเลย อันนี้มะนาวนะ มะนาวกิโลสามพันนะ มะนาวมักเลน หอมปลอม มีมะเขือเนาะมะเขือมะฮุง อ่าอยู่นี่นะ มีห้อยนะมีห้อยมีนอนะนี่ มีหน่อไม้ เครื่องแกงนะนี่นะ เครื่องแกงหน่อไม้ โอ้นี่มักอึนะนี่ มักอึนะแต่แซ่บเลยเนาะ โอ้นี่มักหุง หน่วยบางยาวเนาะกิโลหนึ่งสิบสี่พันกีบนะ มักหุงมักแตง โอ้นี่มักเขือ กับลาบเนาะมักเขือนี่นะ เขือน้อยแต่แซ่บเลย นะมีซี่นะกิโลหนึ่งสิบห้าพันกีบนะ ว้าว มักเล่นก็มีมักเล่นมักนาวนะ นี่มักเล่นเนาะ ถึกสุดเนาะกิโลหนึ่งสามกิโลหนึ่งสามพันกีบเนาะ อ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดเนาะที่ขายถูกเนาะเป็นพืชผักอยู่ที่ อ่าตลาดเช้านี่นะ ผักสดๆใหม่ๆเลยนี่นะ กะหล่ำปีเนาะมาใหม่ๆนะ
มาเด้อ
เออกิโลหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยหกพันเนาะ
หกพันกีบ
ถูกเนาะกิโลหนึ่งหกพันกีบเนาะ อืม ซาเล ก็ หน่อไม้ก็มีนะเนี่ย หน่อไม้หน่อกิโลหนึ่งสามสิบห้าเนาะ
यसको सानो छ काठो।
ขายยังไงเนี่ย โอ้นี่มันนะเนี่ยมันด่าง มีมักข้ามเลยเนาะกิโลหนึ่งหกสิบพันกีบโอ้ นี่ ข้ามมักม่วงมักไม้ตามฤดูตามฤดูกาลเนาะ อันนี้เป็นมันมีมันมีเผือก โอ้นี่ขายปลาแดกนะเนี่ยปลาแดกนะใส่ตับส้มเนาะหรือว่าปรุงใส่อาหารอื่นๆนี่เนาะปลาแดกนะโอ้นี่ไข่นะมีไข่นะมีไข่มีหน่อไม้มีผักสดใหม่ๆงามๆ
อาซีซากินดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน กินแบบอุ่นๆร้อนๆแบบนี้ชุ่มคอ เพราะว่าตัวนี้ผสมจากสีซาวเปอร์เซ็นต์และจากสีแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีความหอมความหวานเล็กๆน้อยๆแต่บ่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ใครที่ว่ามีโรคเบาหวาน
อ่านอกจาก ขายพืชผัก สดแล้วเนาะมันก็จะมีขายเป็นซี้นปลาอาหารเนาะอีกอยู่อีกโซนหนึ่งนะ
ความดันหรือว่าตั้งทรงเป็นโรคอ่าประจำตัวตัวเองอ่าเป็นโรคประจำตัวเจ้าของแบบนี้กินได้บ่กินได้เด้อดื่มได้เพราะว่าตัวนี้จะดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนสารสกัดมาจากธรรมชาติและที่สำคัญ
อ่าหายางเข้ามาอีกเบื้องหนึ่งนะจุดนี้มันอยู่ค่ายป่านะนี่โอ้หลายเลยเนาะนี่นะนี่นะค่ายป่าขึ้นๆเลยนะมีป่ายังปลาดุกปลาดุกปลาเน่นนะใหม่ๆเลยเห็นมันติดไซส์เนาะกิกิโลหนึ่งสี่สิบห้ามันกีบนะปลาเน่นนี่นะปลาโอ้บักละลายแล้วนะปลานะปลาเน่นปลาดุกนี่นะสดๆใหม่ๆเนาะยังดิ้นเดวๆอยู่นะก็จะมีกบมีหยังเลยเนาะมีเป็ดมีเป็ดมีไก่มีปลาอันนี้ก็ปลานะปลาไหนนะนี่ปลาไหนปลาไข่เออเดี๋ยวนะมีไล่กันเนาะตลาดเนี่ยนะอันนี้นะปลาเนาะสดๆใหม่ๆปลาน้ำคลองก็มีจะไปค่ายซีนะอยู่นี่ว้าวนี่เลยซีนงัวเนี่ยเขาจะเฮ็ดเป็นสุดสุดลาบสุดสุดก้อยนะมีซีนหมูนี่นะซีนใหม่ๆสดเลยซีนงัวนี่นะมันติดนะกิโลเออเป็นสุดนะสุดอันนี้สิ้นควายนะสิ้นควายดำสิ้นงัวกิโลหนึ่งแสนสาวนะใหม่ๆเลย อืมสดๆใหม่ๆนะเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดเอ่อซอยจุนะนี่นี่เครื่องในนะเฮ็ดอบเนาะนี่นะแซ่บนะเครื่องในเนี่ยสุดท้ายอันนี้เป็นเป็นสุดเลยเนาะมีมีตับมีเครื่องในมีซี้นเนาะมีเพี้ยนำนะนี่ซี้นหมูนะมีหลายราคาเนาะหกสิบสี่สิบสี่สิบห้าพันเนาะเจ็ดสิบก็มีนะไปตามเอ่อเกรดของซี้นนะนี่สดสดเลยนะตลาดนี่กันนี่ซี้นหมูเนี่ยมันจะมีค่ายเป็นเครื่องแห้งทั่วไปก็มีนะพวกเส้นเฟอเส้นเฟอข้าวเปียกข้าวปุ้นนั่นก็มีนะว้าวจุดนี้มันจะค่ายมักไม้นะอันนี้มักไม้นะโอ้อันนี้มักแตงนะกิโลหนึ่งสิบแปดพันนะมีมักแตงมักม่วงเออเห็นไหมมักม่วงนะมักไม้ตามฤดูกาลนะมีสาวพันสาวหกนี่มักแอปเปิลนะสาวหกพันนะอันนี้มีค่ายมักเกียงเลยนะอันนี้มักเกียงเกียงกิโลหนึ่งสิบแปดพันกีบนะมังกรสิบสามพัน
บอกข้อยเอาอยู่
แล้วก็จะมีมังโมนะว้าวนะคือจุดนี้เอาค่ายมังโมนะ <coughs> มีไล่เลยมังโมนะช่วงนี้นะอันนี้สาวพันกีบนะค่ายเป็นหน่วยป่ะเนาะนี่ก็เป็นค่ายเป็นหน่วยนะสาวพันสาวห้านะสุดยอดเลยอ่านี่ผักแตงนะกิโลหนึ่งสิบสี่พันกีบมันจะมีมักไม้อื่นๆนี่เนาะหลากหลายเลยอยู่นี่ ອັນນີ້ໝາກມ່ວງ ເອີ สาวเนาะ ໝາກມ່ວງເນາະ ຍາມນີ້ກໍມີຫຼາຍເນາະ ໝາກມ່ວງເນາະ ມ່ວງ ໝາກກ້ວຍ ອັນນີ້ໝາກກ້ວຍເນາະ ວ້າວ ນີ້ໝາກກ້ວຍນະ ມີສຸກມີດິບເນາະ ບາງຄົນມັນກໍເອົາໄປປີ້ງເນາະ ນີ້ນະ ຕົວຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ເນາະ ສຸກໆດິບໆນະ ເອົາໄປປີ້ງເນາະ ໝາກກ້ວຍນະ ຫວີໜຶ່ງສິບສາມພັນເນາະ ມີສິບສາມ ມີສິບຫົກ ອືມ ມີໝາກກ້ຽງນະ ໝາກກ້ຽງວັງວຽງ อ๋อ ยังมีอยู่เนาะ ไล่เลยนี่ ขายหยกขายย่อยนะ มีเลย นี่นะ เกี้ยงวังเวียงกิโลหนึ่ง สามสองพันนะ โอ้ อันนี้มักโม หน่วยบางใหญ่เนาะ มักโมเนาะ มักโม มักนัด มักนัดกิโลนึง อ่า บ่แม่นกิโลเนาะ หน่วยเนาะนี่ หน่วยหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ ก็ <coughs> ก็ถือว่าคึกคื้นเนาะตลาดนี้เนาะตอนเช้าๆเนาะ.